8 วิธีการกินแคลติดลบให้ลดไขมันได้แล้วได้หุ่นปังแบบนี้ต้องลองทำข้อที่ 1 กินผลไม้เป็นมื้อว่างอย่างสตรอเบอรี่จานนี้แค่ 150 แคลหรือของว่างเนี่ยเราอาจจะเลือกสิ่งที่มีโปรตีนสูงนะคะอาจจะเสริมเป็นโปรตีน shake เข้าไปก็สะดวกดีค่ะ trick ที่ 3 ก็คือกินไฟเบอร์ค่ะผักพวกนี้จะบอกว่าแคลต่ำมากถ้าวันไหนอยากกินน้ำหวานอะไรซ่าๆแล้วก็เลือกเครื่องดื่มที่มี0แคลข้อที่ 5 กินโปรตีนให้ถึง 1-1.5 กรัมต่อกิโล ข้อ 6 ลดปริมาณขนมแทนที่ว่าจะกินหมดนี่เราก็กินให้หายอยากสัก 2-3 อัน ข้อที่ 7 หลุดแบบมีสติค่ะการหลุดเนี่ยมันไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราจะหลุดทุกวันเนี่ยเราก็กินไม่ต้องเยอะก็ได้นะเดี๋ยวแคลมันจะเกินข้อสุดท้ายถ้าไม่รู้ว่าจะต้องกินแคลติดลบยังไงเนี่ยกินตามตาราง BMR ได้เลยนะคะและไม่ต้องคิดเองค่ะเดี๋ยวดาวจะช่วยคำนวณให้รายบุคคลสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์ว่าขอตารางเดี๋ยวจัดให้ค่ะ